สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เข้าเก็บพริกก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพราะว่าปล่อยปะพริกไว้หลายมื้อแล้วเนาะ บ่ได้เก็บหลายมื้อ จนว่ามันสุกมันเหิมไปแล้วพี่น้อง มันแดงไปแล้ว เดี๋ยวมันก็เน่าถิ่มพี่น้อง ถ้าเฮาบ่เก็บมันจักเทื่อ สุกหลายเขาก็บ่ได้เอาดอกพี่น้อง เฮาหาสิเก็บขายพี่น้อง เพราะว่าพริกมันหลายแฮงนี้ พอได้ซื้อกินเนี่ย พออยู่ดอกค่าน้ำปั่นสาวเจ้ว <laughs> จักจอก ระหว่างเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวไปพร้อมเฮาปล่อย แค่นี้นะพี่น้อง เฮ็ดฮั้วไปแถวนั้น เข้าแล้วก็ปล่อยไปเลยพี่น้องเอ้ย ปล่อยได้แล้วเฮาก็มาหาเฮ็ดอย่างอื่นแทนนะพี่น้อง โดยการเก็บพริกพี่น้องเอ้ย ยามแลงเฮาเบิ่ง ทางพุ้นล่ะพี่น้อง เฮาถ้าละเก็บแถวนี้ เฮาเก็บแล้ว เดี๋ยวสาวเจ้วเข้าไปข้างในก่อนเนาะ ให้แม่เพิ่นเก็บแถวข้างนอกถ้า พริกบ้านเฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายพี่น้อง ในการปลูกเนาะ เฮาก็บ่ได้ใส่สารเคมีหรือว่าใส่ปุ๋ยอย่างอื่นเลย นอกจากว่าเฮาใส่แค่ปูนขี้งัวพี่น้อง ปูนธรรมชาติเอา เพราะว่าเฮาก็ปลูกกินเฮาเองพร้อมเนาะพี่น้อง ให้มันใหญ่มาเฮาก็ได้กิน ถ้าเหลือกินเฮาก็ขายจ้ะ ก็เลยแบบปลูกแบบธรรมชาติ บ่ต้องใส่ปุ๋ยเลย โอ้ หมากมันก็สิแบบหดๆเหี่ยวไปเด้พี่น้องเอ้ย แต่ก็พอได้อยู่ หมากได้แบบ มันบ่งามพี่น้อง เพราะว่าเพลี้ยมันกินแล้วจังไดนะ มันเลยเฮ็ดหมากบ่งาม หมากมันขี้ร้าย ถ้าหมากมันตึงมันเต็มนี่คือแบบหน่วยงามคักได้นี่ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮา ปลูกพริกปลูกผักไปขาย พอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน บ่เฮ็ดกะบ่มีนั่นกินดอกพี่น้องเอ้ย เฮาต้องเฮ็ดเอง ถ้าว่าสิเอาแต่ซื้อเขากะ มันกะแพงแพงพี่น้องเอ้ย แค่นี้แบบมันปลูกง่าย เฮาก็ปลูกไปพี่น้องเอ้ย มันปลูกได้เองก็ได้ ปลูกพริกนี่ปลูกใส่หัวโพดพี่น้อง ดินงาม งามค่ะพี่น้อง โอ้ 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 หมากส่ำนี้แหละพอดีเก็บพี่น้อง ถ้าว่าสุกกว่านี้เขาก็สิตีเนาะ เพราะว่าเวลาเอาไปขายน่ะ เขาซื้อไป บางคนก็ซื้อหลายเนาะพี่น้อง เขาก็ต้องการแบบเก็บไว้กินนานเนาะ ถ้ามันสุกแฮงมันก็เก็บได้แป๊บเดียว มื้อสองมื้อมันก็เริ่มแบบเริ่มเน่าแล้วพี่น้องเอ้ย ซึ่งเขาเลยบ่อยากได้หมากพริกสุกแฮงปานใด โอ้ แถวนี้หมากใหญ่ นี่พี่น้องเอ้ย แถวนี้หมากมันงามนี่ มันใหญ่ดีเบิ่ง มันงามแท้ๆ หมากแถวแบบหน้าทางเข้าโดนออกกูดๆ เขาคือหยังนี่ คือบ่งาม สวยงามพี่น้องจ้า โอ้ย พี่น้อง สาวเจ้วนั้นเก็บพริกอยู่ดีๆ เจอเห็ดพี่น้อง พ้อเห็ด อันนี้เอิ้นว่าเห็ดไหลพี่น้อง ยังแบบน้อยๆ เอง โอ้ กำลังใหญ่พี่น้อง ยังทอดใหญ่ปานใดนึงค่ะ ยังน้อยๆ เอง เห็ดไหลพี่น้อง ป่าเนี่ยพี่น้อง เห็ดไหลมันก็สิออกตามตอไหลเลยพี่น้อง ซากไหลอันนี้แหละนี่ เห็ดไหลเขาเอิ้นว่าเห็ดไหล
หนึ่งอยู่เนาะพู้น
พี่น้องนี่ ตอไหลบ่อนนี้ก็ออกคือกัน อ๋อ นี่ค่ะ
มันแนวพริกที่ขายในโลกเขาก็ได้นี่ขัวมาเอาทางนี้
งัวเฮาก็หลังจากตัดหญ้าก็คือกินคักเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง พริกทางนี้งามคักอีหลี เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย สุกหุ่งอยู่ หน่วยใหญ่คักเนาะทางนี้ หน่วยใหญ่หน่วยยาวคัก มันบัดป่าต้นนี่บัดงามดีแท้ได้จ้ะวะ โอ้ เบิ่งนี่ หน่วยใหญ่เนาะ แถวนี้ต้นนี้ว่าหน่วยใหญ่ พี้มันงาม มันงามทางพี้นี่ มันงามทางต้นนี้ แต่มันกูดเนาะ กูดมันเป็นหยัง มันเป็นหย้อนหยัง เฮาบ่
เพลี้ย มันเป็นเพลี้ยแล้วมันกูด
ฉีดยาก็ได้บ่เนาะ ฉีดยาพัดโกใส่ แม่นเฮายัง ตัวจิงไข่ก็เป็นหุ่ม
อ้าว ฝน
ฝนสิตกอีกไปจักมื้อนี้ก็ได้ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เบิ่งพริกเฮา เต็มตาเลยพี่น้อง เกือบเต็มอันนี้ บ่ฮู้ว่าสิจักโลเนาะ เบิ่งของแม่เฮาเก็บกะตาบักใหญ่ลงเพิ่น นี่พี่น้อง โอ้ยหมากใหญ่คักเลยพี่น้อง แต่ว่าเสียดายมันที่ว่าแบบมันงองอนะมันบ่ตึงนะพี่น้องมันเหี่ยวนี่แหละ ในซองกระตายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ได้พ่อไปขายนี่พี่น้องจ้า ค่าน้ำค่าในเบิ่งนี่เก็บบ่เบิดเด้นี่
พอดีจุบน้ำปั่นคนละขวด
เรียบร้อยจ้ะ มีแต่หมากดิบมันบัดหมากดิบมันก็มีแต่ทานรอบไม้ที่มันสุกแล้วเขาก็เก็บมันนํพี่น้อง วันนี้พี่น้องมายามใดฮะซอยเจียวบ่ซ้อนยามใดพี่น้องซ้อนแต่หมักคู่เงาหน่วยใหญ่เฮาเลยพี่น้องอย่าเบิ่งในฮะสิเอาไว้กินสุกเด้อพี่น้องไอ้ต้นเนี่ยบ่ เป็นลายเลยได้แต่ว่าทางเรา หมากที่มันเริ่มเป็นไม้มันอยากจะตายแน่บุพี่น้อง หมากน้อยๆมันนะ แต่นี่หมากกกมันป้อใหญ่คักเลย ไว้กินสุกพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเอาการเก็บพริกมือนี่ บูจักโมงเลยใช้เวลาเฮิงค่ะพี่น้องในการเก็บก็ได้ พี่น้องจ้ะไปป่านนี้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เขาเก็บพริกแล้วเขาก็สิมาเก็บนั้นเฮ็ด ที่ เฮ็ดไรต่อพี่น้องเจ้าเฮ็ดไว้เบิ่งแน่ตอนแรกประเทศนี้พี่น้องเห็นอยู่ผู้เขาสิไปเก็บอยู่นี่แต่ขี้ยางผ่านมาพี่น้องป้า พี่ลูกว่าพนอคักเลยพี่น้องเบิ่ง โอ้ยพี่น้องยังออกไปนอนก็ยังมีได้นี่เบิ่งโอ้ท่านนี่แม่นบ่ได้พี่น้องพี่นี่พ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 ี่นี่ นี่ นี่พี่น้องเอ้ยทางบัวยังหน่อยพี่น้องหากะใหญ่นี่ให้ยังเป็นดอกจุย อันนั้นน้อยๆอยู่พี่น้องเอ้ยแต่สิเก็บอันใหญ่ๆก็ได้อยู่ปอดิโต เฮ็ดไรพี่น้องซ่อนดิ โอ้ ได้ลายอยู่ได้นี่พี่น้องอันนี้ค่ะ อันแก้วก็ไม่ได้เอาหรอกแม่อันนี้ สะอ่อนดิ เฮ็ดมูลเบิดเดียวก็บ่ซื้อดอก สะอ่อนดิ งามดิดอกมัน ออกแบบสีแบบมนๆหมอกๆเลย แกงกระแสได้พี่น้อง มันก็คือรสชาติเหมือนคล้ายๆเฮ็ด ขาวนั่นแหละพี่น้อง แต่มันออกในบนตอไหลเนาะ ว้าวนี่แห้งงามว่ะพี่น้องพอดีเก็บเลยอันนี้ พี่น้องเบิ่งหน่อยเก็บเลยง่าย เก็บไม่ยากถ้าเก็บออกบนๆนี่ระบุจะเก็บเลย
หมอไปทางเหนือเจ้าเขาอาจจะว่าพอกระตูเนาะ
ก็ลงกินเขาเข้าวาดก็ได้ สอนดิ
ไปหาหล่อเก็บทางพาย
อ้า
อื่นพอไปหาหล่อเก็บ อย่าให้มันแตกจับกานตีนมันพอ ใส่กระตาเนาะเฮ็ดเอาพริกถอกใส่ตาใหญ่
เบิ่งพี่น้องจ้าโอ้ยสอนเด้พี่น้องเอ้ย ต่อไหลเด้นี่ นี่ก็เกิดเชยพี่น้องเอ้ย งามมากเลยนี่
ยังเว้นอยู่ได้หลาย ก็
ดอกมันยังอ่อนนะเวลาจับมันเนาะมันดอก
อ่อนแล้วเห็ดอันนี้บ่
อันนั้นจะ จับแป๊บเดียว
มันแต่ดอกอ่อนมันนี่มันสิออกหยาบๆคันบ่ดอกเถามัน
อ๋อเหรอ
คันมันเถาแล้วมันสิอ่อนได้เห็ดอันนี้
เอา มันเป็นคายเนี่ยพอก็กินนะจ๊ะ
เห็ดนี่มันบ่ได้คือเห็ดแนวอื่นเลย ดอกเถานี่กินแซ่บกว่าอีกซ้ำ ก็เก็บยังบ่เสาได้เนาะ โอ้มันสังอันนี้
มันหยาบ เก็บแต่อันไหนได้หน่อยกับป้าไว้มาเอิญค่อยบ้างเลย ปืนเสาเขาเก็บขาย
เก็บยังบ่เสามันจะงาม
สอนนะพี่น้องเจอเนี่ย
โอ้สร้างหยาบเนาะ
ดอกมันหมุนบดเนี่ย มันค่าต่อมันหนเอาเนี่ยออกตามซอกมันนะพอ
ปอตัว
เขาว่าต่อมีดพอเลยเนาะมันปาดนะเนาะจะว่าบ่
มันต้องถือมีด อันตราย กำลังการ
ดอก
เห็ดมุนบด
พอแล้วเก็บมือ
ไป ไปเอามืออื่น
ยังหน่อยอยู่ ไปใส่นะคะ ดอกบานบอกเขาก็สิซื้อตรงไหน
บ้านเขาก็ซื้อ
นี่ทางนี้นี่ทางนี้มันใหญ่เลย ดอกนี่เป็นไงล่ะ เต็มตอเต็มคอนเขาก็เลยเจ้าว่า
อื่นในพวงมาหาเลาะเก็บ
เป็นขยแน่นอนมันหาก็เกิดพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งปอติโต คักอะไรพี่น้องเอ้ย เต็มต่ออะเบิ่ง เพิ่งหิวนี่ไง แต่เฮ็ดไรมันออกเนาะเราจะไปหาเลาะเบิ่งดีกว่าพี่น้องข้างในก็มีเด้อพี่น้องชาวเจถ้าเราเก็บซ้ำนี่
นี่หนอ
นี่ข้างในอะที่เราเห็นไว้อะ นี่ เดี๋ยวจะเจียวเขาไปเก็บเพิ่นพี่น้อง ได้ทั้งสามสองอย่างเลยพี่น้องเก็บผีกระไดเฮ็ดน้ำพร้อมมานี่หมานกลางเลยพี่น้องเอ้ยหอดได้หอดห้อยพร้อมพี่น้องเอ้ย สวัสปีสมัยพันมือนี่ไปพี่น้องเมื่อก็ได้เพนนี้เขาจะเอาแบบปักพริกไปขายอะไรเนาะพี่น้องจ้ะ ไปก็บรรยากาศอยู่ไฮอยู่หน้าฮะพี่น้องยามมาแรงอากาศร้อนๆครึมๆ
ตรงตัว
เต็มมือเต็มแขนอยู่